โทรมาทำไม
เมื่อกี้โทรมาไม่ใช่เหรอ
แค่โทรผิดน่ะ
อ้าวนึกว่าคิดถึง
ทำไมต้องคิดถึงด้วย
อืมอืมเข้าใจทุกอย่างแหละ
เอ้าก็ตัดสายผมนี้ผมจะไม่คุยกับเขาแล้วคอยดูโทรมาก็จะไม่รับละ ไหนๆก็โทรมาละเป็นยังไงบ้างเนี่ยสบายดีไหม
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงเหมือนกันอะไรยังไม่ได้บอกคิดถึงเลยนะ
อยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
แล้วก็ต้องง้อผมเพราะว่าอะไรเพราะผมมันหล่อไงเล่า
มาแล้วนี่ไง
มาใหม่เนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่เธอเดินจากเราไป
เธอก็ไม่ง้อเราเลย
สีผมเธอเปลี่ยนไปนี่
สีเดิม
มันก็เหมือนกับใจที่เปลี่ยนแปลงอะ
ใจก็เหมือนเดิม
แล้วมันเหมือนเดิมแล้วเธอจะทิ้งเราไปทำไมล่ะ
ใครกันแน่ที่ไล่อะทำให้น้อยใจก่อนเองก็ไม่ง้อ
แล้วคือยังไงเธอโกรธเราเหรอ
ใช่โกรธมาก
พี่
ว่าไงว่าไง
ปกติเวลาง้อสาวทำไงอะ
ง้อสาวเหรอเราต้องมีของง้อเขาดิแบบของขวัญอะไรเงี้ย
นี่เรามีของมาให้น่ะนี่ต้องเปิดกล่องก่อนนับ1 ถึง 3ด้วย
หนึ่งสองสาม
นี่ไง ไอ้ยี่มันชูนิ้วกลางนี่หว่า <laughs> อันนี้คือหมายถึงเก้าเองละแต่ว่านิ้วไม่ต้องไปโฟกัสหรอกอันนี้ชี้มาที่เก้าเอง